สนับสนุนโดย FB แบตเตอรี่รุ่นไฮบริด ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาแคลเพล็กแคลเซียม 700 มิลลิกรัม plus โบรอน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่น5 โมงเย็น 25 นาทีนะครับวันนี้คุยกันเรื่องการเมืองหลังเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้ซึ่งท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น 80 กว่าเขตเลือกตั้งนั้นไม่สามารถที่จะลงคะแนนได้นะครับปิดการลงคะแนนแต่ว่าอีก200 กว่าเกือบ300 เขตลงคะแนนได้นะครับ คิดเป็นจังหวัด 66 จังหวัดมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ 11 จังหวัดมีปัญหาอย่างที่เราทราบกัน วันนี้เชิญสองท่านมีสองมุมมองนะครับท่านแรกอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะครับรองศาสตราจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันพระปกเกล้านะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากรรองศาสตราจารย์พรชัย เทพปัญญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ประวินเป็นคนที่ยืนยันเรื่องหลักหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง คนทุกคนเท่ากันเพราะฉะนั้นพูดถึงการเลือกตั้งอาจารย์ประวินจะเห็นว่าต้องเคารพสิทธิ์ของทุกคนหนึ่งเสียง การเลือกตั้งจึงมีความหมายตรงนี้และเป็นทางออกของประเทศ อาจารย์พรชัยเห็นว่าขณะนี้มวลชนกปปส. ก้าวข้ามเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมือง แล้วก็เห็นว่ามวลชนในขณะนี้ถือว่าเป็นมวลชนที่มีคุณภาพ ที่จะกำหนดชะตาประเทศไทย เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอำนาจพิเศษลงมาจัดการแก้ปัญหา อย่างนั้นใช่ไหม
สถาบัน ที่มีอำนาจ
สถาบันที่มีอำนาจ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งสุดท้ายก็จะวุ่นวายไม่มีทางออกอาจารย์มองอย่างนั้นใช่ไหมฮะผมถามอาจารย์ประวินก่อนก็แล้วกัน เมื่อวานนี้เห็นเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอาจารย์ยังยืนยันไหมฮะอย่างน้อยมีคนตายมีคนบาดเจ็บมีมวลชนมีคนที่มีความเห็นต่างกันพร้อมจะทะเลาะกันเนี่ยในหลายจุดอย่างน้อยก็กรุงเทพภาคใต้เนี่ย
ผมยังยืนยันอยู่นะครับว่าวันที่2เนี่ยควรจะมีการเลือกตั้งเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นหลักประกันว่าการเลื่อนเวลาออกไปแล้วเนี่ยความรุนแรงทางด้านการเมืองเนี่ยมันจะไม่ยุติเพราะสำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่ากปปสเนี่ยนะฮะด้วยความเคารพอาจารย์ไม่ว่าจะก้าวข้ามอะไรไปแล้วก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นมวลมหาประชาชนที่มีคุณภาพหรือก็ตามนะผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายคือการต้องการที่จะสร้างสถานการณ์ของความที่ไม่สามารถปกครองได้ เพื่อให้เกิดการแทรกแซงของสถาบันอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยนะจะยื่นไปเลื่อนไป มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันไม่เกิดการเลือกตั้งเพราะว่ากลุ่มฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ต้องการการเลือกตั้งอยู่แล้วและผมคิดว่าการเลื่อนออกไปเนี่ยเท่ากับเป็นการต่ออายุให้กับกลุ่มกปปสเนี่ยยังคงดำเนินการทางด้านการเมืองอยู่แบบที่ผิดกฎหมายมาตลอดเวลานะสร้างความวุ่นวายอย่างมาก
อืม กำลังสร้างสถานการณ์เพื่อนำไปสู่สถานการณ์ให้มีอำนาจพิเศษเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องใช้การเลือกตั้ง เดินหน้าเท่านั้น
แล้วมันจะมีวิธีอะไรที่ดีกว่าการเลือกตั้งเหรอครับในเมื่อเป็นการที่คุณคืนอำนาจให้กับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศในการตัดสินนะครับเรื่องนี้เราดีเบตกันได้ยาวมากเลยทำไมเราถึงต้องให้มอบให้อำนาจให้กับกปปสเป็นคนชี้นำประเทศไทยความชอบธรรมคุณมาจากไหนใครเลือกตั้งคุณเข้ามาคุณภาพของคุณวัดกันได้ยังไง
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่เป็นเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ไม่สนับสนุนกปปสทำไมผมต้องให้สิทธิของผมมอบให้กับกปปสในการชี้นำทางออกให้กับประเทศไทย
อาจารย์พรชัยไม่เคยขึ้นเวทีต้องย้ำตรงนี้ก่อนแต่แนวคิดเชื่อว่าต้องดำเนินการปฏิรูปก่อนเชิญนะอาจารย์
ไม่เคย คือผมมองอย่างนี้นะเรื่องการเลือกตั้งผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะครับคุณสรยุทธ์คือวันที่2เนี่ยผมก็เห็นด้วยการเลือกตั้งคือไม่ได้จบถ้าเลื่อนการเลือกตั้งไปเนี่ยมันจะคาราคาซังเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าไอ้คำตอบหลังเลือกตั้งแล้วถ้าการเลือกตั้งไม่สำเร็จเนี่ยมันจะมี ปรากฏการณ์ที่สามารถจะให้คำตอบได้
อาจารย์เชื่อว่าการเลือกตั้งก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จและจะมีปรากฏการณ์ที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาเนี่ยลุล่วงได้แต่ถ้าสมมติเราเอาประเทศเนี่ยไปรอการเลือกตั้งอีก4 เดือนข้างหน้าเหมือนเอาประเทศเข้า ICU คุณนึกออกไหมเหมือนโอ้โหประเทศเราป่วยไปแล้วนะครับไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้เลยรัฐบาลก็ไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยอาจารย์แต่ผมคนบริบทกันนะอาจารย์ก็มองว่าให้เลือกตั้งเสร็จอาจจะตั้งรัฐบาลแต่ผมมองว่าการเลือกตั้งเสร็จล้มเหลวมันก็เกิดลักษณะที่รัฐบาลล้มเหลวแต่ผมไม่พูดว่า fail state นะเป็นความล้มเหลวของรัฐบาลเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีการต่อสู้จะมีปรากฏการณ์ที่เกิดความขัดแย้งทางสังคมอย่างรุนแรงจนกระทั่งผลสุดท้ายเนี่ยอำนาจ ที่มันเป็นอำนาจทางทหารทางตุลาการมันจะเข้ามาตัดสินนะครับผมคิดว่ามาตรงนั้น
อาจารย์เห็นด้วยกับแนวทางกปปสไหมเรื่องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
คือผมมองอยู่อย่างนี้นะครับถ้าในจุดจริงของกปปสเนี่ยเขาก็มองอยู่แล้วว่าถ้าการเลือกตั้งในช่วงนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วว่ารัฐบาลนี้จะเข้ามาได้เพราะว่าอีกฝ่ายนึงไม่ได้ลงเลือกตั้งก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกปปสเนี่ยจะต้องคัดค้านการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเต็มที่เพราะว่าถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ผลสุดท้ายก็ได้รัฐบาลเก่าเข้าไปมันก็เข้าไปสู่วงจรเก่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมาขัดขวางการเลือกตั้งนะครับแล้วผมก็เชื่อนะผมมองข้ามว่ากปปสเนี่ยมองข้ามพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วถึงแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งเลื่อนเลือกตั้งไปแล้วพรรคประชาธิปัตย์จะลงเนี่ยผมก็เชื่อว่ากปปสเนี่ยก็จะไม่ยินดียินร้ายด้วยกับตรงนี้ก็จะขัดขวางการเลือกตั้งไปจนกระทั่งเกิดการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นมุมของอาจารย์คือกปปสในขณะนี้เนี่ย
หลุดแล้วหลุดจากพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ยังไงต้องคัดค้านการเลือกตั้งเพราะเดี๋ยวการเลือกตั้งจะเป็นการให้ความชอบธรรมคู่ขัดแย้ง
ครับ ครับ
คือรัฐบาลเพื่อไทยกลับมาอาจารย์
คำว่าแล้วให้ความชอบธรรมไม่ได้อย่างไรในเมื่อรัฐบาล สมมติว่าพรรคเพื่อไทยได้กลับเข้ามาโดยได้รับเสียงส่วนใหญ่จากประชาชนก็ได้รับความชอบธรรมถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมไม่เห็นว่ามีความเสียหายอะไร กปปสเนี่ยฮะไม่ว่าจะก้าวข้ามพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วอะไรก็ตามแต่ผมว่า approach เนี่ยนะฮะการปฏิรูปทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากมันไม่ได้เริ่มต้นจากความชอบธรรมอะผมยังนึกไม่ออกนะว่ากลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในสังคมกำลังต้องการที่จะออกมานำการปฏิรูปเนี่ยแต่วิธีของคุณเนี่ยในการทำที่ผ่านมาอย่างเมื่อวานนี้ผมก็เห็นในการใช้ความรุนแรงในการใช้ริดรอนสิทธิการเลือกตั้งของคนอื่นเนี่ยผมกลัวนะผมกลัวที่จะให้คนดีประเภทนี้เนี่ยเข้ามาปฏิรูปประเทศแล้วผมกลัวว่าจะไม่มีใครมาปกป้องสิทธิของผมเพราะฉะนั้นผมขอคัดค้านเรื่องทั้งหมดเนี่ยแล้วผมก็ยังยืนยันว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นทางออกที่ดีสุดหลังจากนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อาจจะ
คืออย่างนี้ คุณสรยุทธ์ผมไม่ได้เห็นการเลือกตั้งไม่ดีนะแต่การเลือกตั้งในบริบทของกฎหมายฉบับปัจจุบันเนี่ย มันไม่ดีมันไม่ถูกต้องผมถามคุณสรยุทธ์อย่างนี้ดีกว่าในชีวิตคุณสรยุทธ์เนี่ยเคยเลือกตั้งคนที่ต้องการไหม เราเลือกตั้งคนที่พรรคการเมืองส่งมาทั้งนั้นนะผมไม่สามารถที่จะเลือกตั้งคนที่ผมต้องการได้เสรีชนไม่สามารถที่จะส่งคนลงเลือกตั้งได้ภาคประชาสังคมภาคส่วนอื่นๆไม่สามารถที่จะส่งคนลงเลือกตั้งได้เพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเราเลือกตั้งเราเลือกตัวแทนของผู้อื่นมาในนามของพรรคการเมือง คุณนึกออกไหม
ยังไงฮะหมายถึงยังไงไม่เป็น primary vote เหมือนอเมริกาอย่างนั้นนะฮะ
ใช่แล้วก็เราเลือกเนี่ยต้องสังกัดพรรค และภาคประชาสังคมส่วนอื่นๆก็ไม่สามารถส่งผู้สมัครเข้าลงรับเลือกตั้งด้วยคือพูดง่ายๆเป็นระบบปิดที่ยึดโยงอยู่กับพรรคการเมืองเท่านั้น
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเป็นตัวแทนชาวนาก็ไม่มี
ไม่ได้ไม่มีใช่
อะไรอย่างนั้นนะอะไรยังไงฮะ
คุณลองดูสิเป็นประชาธิปไตยมากี่ปีชาวนายัง ยากจนอยู่ยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นตัวแทนอย่างอาจารย์พูดเนี่ยบางทีเรามองดูดีงามนะครับมันมองดูใช้ได้แต่ไอ้ผลตอบแทนในระดับเป็นตัวความเป็นตัวแทนมันมีไหมถ้าเลือกตั้งแล้วความเลือกตั้งแล้วบอกนี่คือการเลือกตั้งแล้วมีตัวแทนแต่ความเป็นตัวแทนของผู้ที่เลือกตั้งเขาเข้าไปความยึดโยงไม่มีเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาคิดแล้วก็มองดูการปฏิรูป
อาจารย์ปวินฮะตรงนี้บอกว่าไม่ใช่ตัวแทนเป็นแค่ไปเลือกตัวแทนพรรค
แล้วก็
มันจบ
ไม่ใช่ตัวแทนเราเชิญฮะ
ถูก
ไม่แล้วกปปสเป็นตัวแทนของใคร
คือผมไม่เกี่ยวกับกปปสนะ
ไม่ผมไม่ได้ถามนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องการสิ่งที่กปปสต้องการเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยไม่เอาการเลือกตั้งเพื่อต้องการปฏิรูปแล้วกปปสเป็นตัวแทนของใครในเมื่อคนทั้งประเทศส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเขาลงความเห็นว่าเขาต้องการการเลือกตั้งแล้วคุณไม่ฟังเสียงคนส่วนใหญ่เหรอ
คุณไม่ฟังเสียงคนส่วนใหญ่เหรออาจารย์
คือเอาอย่างนี้ผมเห็นด้วยอาจารย์นะ แล้วผมถามอาจารย์ ผ่านคุณสรยุทธ์ไปว่าเราต้องเคารพคนเสียงส่วนน้อยนะที่เขาไม่อยากเลือกตั้ง
ว่า
แล้วก็คือ 5%
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไม่แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปห้ามคนอื่นห้ามไปเลือกตั้งอ่ะ
เอาอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ผมเห็นด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ไอ้ตรงนั้น
เห็นต่างก็ได้ฮะว่ากันเต็มที่ฮะ
ไม่เป็นไรแต่ผมกำลังมองว่าไอ้ 5% คุณต้องเคารพ 5% จาก 100% ของการที่คุณจะเปิดสภาได้เนี่ยคุณต้องเคารพ 5% ที่เขาไม่ต้องการที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น 5% ที่เขาไม่ต้องการไปใช้สิทธิ์เนี่ยคุณก็ต้องให้เขาสามารถที่จะไม่ใช้สิทธิ์ได้เพราะฉะนั้นเมื่อเขาใช้สิทธิ์ของ 5% แล้วเนี่ยสภาเปิดไม่ได้เนี่ยคุณต้องเคารพในสิ่งนั้นด้วย
อาจารย์ปวินเมื่อสักครู่บอกว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ไม่เป็นไรจะเป็น 5% 10% ก็ได้แต่ไม่มีสิทธิ์ไปขวางคนอื่นที่เขาจะไปใช้สิทธิ์
ผมไม่แคร์คุณจะไม่ใช้สิทธิ์มันเป็นเรื่องของคุณคุณจะบอยคอตเป็นเรื่องของคุณคุณเป็น 5% ผมเคารพสิทธิ์ไงแต่คุณอย่าเลิศละเมิดสิทธิของคนอีก 95% ที่เขาต้องการการเลือกตั้ง คุณมีสิทธิ์อะไรไปละเมิดเขา
อันนี้ผมตอบแทนเขานะ
ตอบแทนนะ
ครับคือผมตอบแทนกปปส.คือผมมองดูว่าไอ้ตรงนี้เป็นการปฏิวัติโดยประชาชนเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขของการปฏิวัติเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเคารพสิทธิ์หรือไม่เคารพสิทธิ์มันเรื่องของการต่อสู้ละเพราะฉะนั้นอาจารย์ครับถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารโดยทหารขึ้นมาเนี่ยมันฉีกรัฐธรรมนูญเลยนะ เพราะฉะนั้นฉีกรัฐธรรมนูญหมายความว่าไงลบล้างสิทธิ์ของคนทั้งประเทศทั้งหมดเลยนะอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการอำนาจของประชาชนทุกภาคส่วนการส่วนร่วมต่างๆแต่นี่เขาแค่ไปยับยั้งการเลือกตั้งเท่านั้นเองส่วนเล็กๆเพราะฉะนั้นการปฏิวัติภาคประชาชนมันก็ระงับสิทธิ์บางส่วนของประชาชนเท่านั้นเองโดยการที่ยังไม่ฉีกรัฐธรรมนูญ
เพราะนี่คือการต่อสู้ปฏิวัติประชาชน
ครับครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
หลีกเลี่ยงไม่ได้
ผมมีปัญหากับคำนี้มากปฏิวัติประชาชนใครคือประชาชน
ครับ
ประชาชนคือ 5% หรอที่เราพูดถึงหรือประชาชนอีก 95% ที่เขาต้องการการเลือกตั้ง
อันนี้อาจารย์พรชัยบอกว่าเป็นมวลชนที่มีคุณภาพยังไง
คืออย่างนี้ผมบอกให้ฟังคือมวลชนเนี่ยการปฏิวัติโดยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถปฏิวัติโดยประชาชนได้โดยทั้งหมดประชาชนบางครั้งเนี่ยนะครับถ้ามองดูในของไอ้ฝ่ายของมาร์กซ์เนี่ยมันมีมวลชนที่ล้าหลังเพราะฉะนั้นต้องการนักปัญญาชนเป็นผู้นำ นะครับ
ผมรับอันนี้ขอโทษนะ
แทรกเลยนะ
ผมขอแทรกเลยผมรับอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นการสร้างวาทกรรมอีกแล้วนะฮะวาทกรรมไม่เป็นวาทกรรมว่าผมดีกว่าคุณ
เดี๋ยว ใจเย็นอาจารย์
งั้นผมงั้นไม่ผมปกติผมยังอยู่ในอารมณ์ที่ควบคุมได้งั้นหมายความว่าผมจบปริญญาเอกเนี่ยผมเก่งกว่าคุณสรยุทธ์ใช่ไหมผมควรได้รับสิทธิ์2 เสียงหรือเปล่า
แย้งขึ้นมา
เพราะผมคนมีคุณภาพนะ
ค้างไว้ตรงนี้ค้างไว้ตรงนี้อาจารย์ปัญญาอธิบายว่ายังไงฮะในการปฏิวัติประชาชนจะต้องมีมวลชนนำ
ต้องมีปัญญาชน
ปัญญาชนนำแล้วก็มีมวลชนล้าหลัง
มีมวลชนนำ ครับที่ติดตามมา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะไปวัดประชาชนเนี่ยโดยที่จะไปสร้าง
วัดจำนวน
วัดโดยจำนวนตรงนั้นไม่ได้มันก็มองลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีผู้นำนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ย ผมขอต่อไปอีกนิดนึงนะเรื่องเสียงส่วนมากก็แล้วกันเพราะอาจารย์พูดถึง 95% นะครับคือเสียงส่วนมากเนี่ยถ้าปราศจากเหตุผลปราศจากจิตสาธารณะเนี่ยก็ถือเป็นการปกครองโดยฝูงชนนะเป็นม็อบรูไป
เสียงส่วนมากอีกทีฮะ
ถ้าปราศจากเหตุผลปราศจากจิตสาธารณะ ก็อาจจะเป็นม็อบรูไปเป็นการปกครองโดยฝูงชน
อ้าวเชิญนะอาจารย์ปวิน
เสียงส่วนมากที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยแต่เขาต้องการการเลือกตั้งผมไม่เข้าใจว่าการที่ออกไปสนับสนุนการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีเหตุผลตรงไหนแต่กลุ่มคนที่คิดว่าตัวเองมีเหตุผลออกไปคัดค้านการเลือกตั้งคุณไม่อยากออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งคุณมันเป็นปัญหาของคุณนะครับแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปและนี่มันคือเหตุผลของคนกลุ่มน้อยนะผมจริงๆผมบอกว่าผมรับไม่ได้จริงๆนะครับกับไอ้เรื่องวาทกรรมนะครับการแบ่งแยกคนออกมาเป็นเพศนี้แล้วผมพูดหลายที่แล้วว่าเราเนี่ยอยู่ในศตวรรษที่21แล้วนะฮะเรายังต้องพูดกันอีกเหรอว่าสิทธิ์ของคุณเท่ากับสิทธิ์ของผมว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยมันโง่มันไม่มีสิทธิ์ที่ได้สิทธิ์เท่ากับผมนี่เราจะต้องมาเถียงกันเรื่องนี้อีกเหรอความเป็นมนุษย์มันอยู่ตรงไหน แล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาเนี่ยไม่มีความตื่นตัวทางด้านการเมืองว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านการเมืองคนพวกนี้ผ่านวิกฤตทางด้านการเมืองมาเยอะแยะมากรวมถึงความรุนแรงด้านการเมืองที่เกิดขึ้นที่ราชประสงค์คุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปบอกเขาว่าคุณไม่มีสิทธิ์เท่าผมเพราะคุณเนี่ยไม่ใช่ปัญญาชนโอ้ my god
คือผมว่าตรงเนี้ยผมคงไม่ไปโต้เถียงกันนะครับเพราะว่า
บอกกับผม
มันจะเข้ามา
เป็นแนวคิดอาจารย์เอง
เป็นแนวคิดเดิมๆคือไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันไม่ใช่เป็นการละเมิดสิทธินะ มันเป็นการต่อสู้กันทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การต่อสู้ก็คือจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดเพราะฉะนั้นไอ้การจำกัดสิทธิ์เนี่ยหรือไม่ให้สิทธิ์เนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิ์ไม่ให้สิทธิ์เพียงชั่วคราวเพื่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่การปฏิรูปและหลังจากนั้นโอเคคุณได้ใช้สิทธิ์อย่างสมบูรณ์และเป็นสิทธิ์ที่สง่างามสวยงามแล้วก็สามารถสร้างสังคมในฝันได้
อาจารย์
มันเป็นคำสวยนะที่บอกว่าอันนี้มันเป็นสิทธิ์
ระงับสิทธิ์ชั่วคราว
ทราบชั่วคราว
ไม่ความชอบธรรมอยู่ไหนอะ คุณเอาความชอบธรรมในการระงับสิทธิ์คนอื่นมาจากไหนใครให้สิทธิ์คุณผมไม่ให้สิทธิ์นะ คุณเอาสิทธิ์ผมให้คุณ
เอาอย่างนี้
อาจารย์สมมติอาจารย์เห็นด้วยกับปปสเอาความชอบธรรมมาจากไหน
เอาสิทธิ์ผมไปได้ยังไงอะ เอาความชอบธรรมมาจากไหนคุณมีคนแค่หยิบมือมวลมหาประชาชนมันก็ไม่ใช่ประชาชน
เอาอย่างนี้ผมถามคุณต่อกันแล้วกัน
ถามผมมาผ่านผม
ปฏิวัติเนี่ยเอาความชอบธรรมมาจากไหนแล้วทำไมถึงมีความชอบธรรมความชอบธรรมมันจะเกิดขึ้นได้หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว คณะปฏิวัติรัฐประหารส่วนใหญ่เวลามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยไอ้ความชอบธรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะมันเกิดได้หลังจากคุณปกครองแล้วสามารถปกครองโดยการสร้างความชอบธรรมให้กับประชาชนหรือเปล่า
แปลว่าอาจารย์กำลังบอกว่ารอคุณสุเทพชนะความชอบธรรมมันก็จะมา
ใช่พอเปลี่ยนแปลงแล้วมันมาเอง ก็คุณจะไปรอชอความชอบธรรมตรงนี้มันยังไม่มีหรอกเพราะมันจะ
เพราะนี่เป็นช่วงการต่อสู้
มาช่วยการต่อสู้ครับ
ไม่แล้วคุณจะชนะด้วยวิธีอะไรล่ะคุณไม่เล่นตามกฎกติกามารยาทแล้วคุณอยากจะชนะขณะที่คนอื่นเขาเล่นตามกฎกติกามารยาทน่ะทำไมเราต้องให้สิทธิพิเศษของคุณกับคุณสุเทพในการที่ไม่เล่นตามกฎกติกามารยาทแล้วอยากก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำ สิทธิ์อยู่ตรงไหน
คืออย่างนี้ถ้า
แล้วมาอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับการปฏิวัติเนี่ยความชอบธรรมมันไม่มีแต่หลังจากนั้นมันถึงมีความชอบธรรมผมไม่เคยนะในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนวิชารัฐศาสตร์ว่าการปฏิวัติทุกครั้งหลังจากนั้นจะมีความชอบธรรมมันไม่เคยมีความชอบธรรมหรอกความชอบธรรมอย่างเดียวเท่านั้นคือการที่คุณได้รับอานัตจากประชาชน
ได้ครับ เอางี้การเปลี่ยนแปลงในโลกนี้คุณสรยุทธ์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่มีการ อะไรไม่เชื่อฟังรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งประเทศอเมริกากว่าจะหลุดออกมาจากประกาศอิสรภาพจากอังกฤษได้เนี่ยก็ต้องประกาศอิสรภาพถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการประกาศอิสรภาพของมวลชนในกลุ่มหนึ่ง
ไม่แต่คุณต้องดูจุดมุ่งหมายของคุณด้วยว่าจุดมุ่งหมายในประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นการโค่นล้มระบอบที่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยขณะที่พรรคเพื่อไทยผมไม่ได้บอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ perfect มันยังมีปัญหาคอร์รัปชันอยู่ผมเข้าใจแต่วิธีการที่จะผลักดันโค่นล้มรัฐบาลเช่นนี้เนี่ยในทางที่มันผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมตรงไหน
เดี๋ยวให้อาจารย์พูดถึงรัฐบาลเพื่อไทยไม่ชอบธรรม
คือถ้า คืออย่างนี้ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะอาจารย์พูดประชาธิปไตยมาถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ได้เลือกตั้งนานแล้วนะเพราะผมมองบริบทของสังคมไทยเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะผมบอกแล้วว่า ผมเลือกเนี่ยผมเลือกเฉพาะคนที่ผู้แทนมาจากพรรคการเมืองเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถเลือกมีโอกาสเลือกอื่นๆได้เลย
แต่ว่าอาจารย์ถามเมื่อสักครู่ว่ากปปสไปยึดความชอบธรรมอะไรมา ก่อนที่จะมาบอกว่าประชาชนต้องเป็นอย่างนี้1 2 3
เอาอย่างนี้ผมมองดูนะสัดส่วนของประชาชนที่เขามามีส่วนร่วม
ชุมนุม
นะครับไม่ต้องมาดูองค์ประกอบในสังคมเนี่ยเราจะมามองดูองค์ประกอบโดยเฉพาะเชิงปริมาณที่ปราศจากคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้มันก็ต้องมองดูองค์ประกอบมันมีสัดส่วนกันยังไงในสังคม
ไม่คุณภาพอยู่ตรงไหนแล้ววัดกันยังไง
อาจารย์หยุดก่อนคือยังไงอาจารย์กปปสมีองค์ประกอบของมวลชนและประชาชนคุณภาพยังไง
ก็ เอาอย่างนี้นะครับถ้าถามผมเนี่ยนะสภาในฝันผมเนี่ยนะแทนที่จะให้การเลือกตั้งจากปัจจุบันเนี่ยผมมององค์ประกอบจากทุกภาคส่วนของสังคมตัวแทนชาวนาตัวแทน เกษตรกรผู้นำในประชาสังคมภาคส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็น
คือไม่ใช่เป็นสภาของนักการเมืองเท่านั้น
ใช่เพ
แต่เป็นสภาของกลุ่มอาชีพต่างๆ
ราะสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมาดูดีนะครับว่ามาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่แต่ผมถามว่าเฮ้ยคุณเลือกได้อะไรผู้แทนราษฎรในลักษณะเดียวพันเดียวเท่านั้นเองแล้วก็มันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสร้างประเทศที่ดีขึ้นมาถ้าไอ้สิ่งที่สมมติฐานของอาจารย์ถูกต้องเนี่ยผมถามว่าชาวนาทำไมยังยากจนอยู่มีผู้แทนไม่ได้กี่ชุดล่ะ
องค์ประกอบที่มีคุณภาพอาจารย์
วัดกันยังไงล่ะนี่ผมก็กลับมาเรื่องการวัดกันยังไงอีกสมมติว่าผมเนี่ยผมไม่เอาอ่ะ ใครจะฟังเสียงผมอ่ะผมไม่เอาไอ้กลุ่มนี้ขึ้นมาที่คิดว่าเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพเนี่ยนะฮะแล้วใครจะฟังเสียงผมผมไม่เอาคุณเป็นตัวแทนจากใคร และผมถามแค่นี้
ถ้าเขาไม่เอาอาจารย์ปวินไม่เอามีคนจำนวนหนึ่งไม่เอาแล้วทำไง
คือ
คนอีกจำนวนมากที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ประเทศเนี่ยที่เขาไม่เอาอ่ะแล้วจะเอาไงอ่ะองค์ประกอบไอ้ที่เป็นคนดีมากๆใครเลือกคุณเข้ามาความดีคืออะไรทำไมคุณต้องเป็นคนดี เนี่ยข้อเสนอของอาจารย์เนี่ยผมกลัวมากๆบอกตรงๆเพราะมันเป็นข้อเสนอที่มันทวนกระแสประชาธิปไตยที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก ในที่สุดแล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งในอีควประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยเนี่ยจะไปไม่รอดถ้าไม่มีการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเป็นตัวแทนของเสียงจำนวนมากสิ่งที่อาจารย์กำลังเสนออยู่เนี่ยที่มันน่ากลัวคือว่าคุณไม่เอาการเลือกตั้งคุณต้องการหยิบเอาบุคคลจากหลายๆหลายๆหน่วยงานขึ้นมาซึ่งคุณแอสซูมว่าเขาเป็นคนดีมองตรงเนี่ยในสังคมนี้เนี่ยผมกลัวคนดีมากกว่าผมกลัวคนชั่ว
คือ
กลัวคนดีมากคนช่วยนะเอา
ไอ้ตรง คือตรงนี้คือว่ามันโต้เถียงกันมาเยอะแล้วข้างนอกก็เถียงกันมาเยอะแล้วเอาตรงนี้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยที่มันดีงามเนี่ยนะครับมันจะต้องมีกติกามารยาทใหม่ถ้าไม่มีกติกามารยาทใหม่แล้วเนี่ยองค์ประกอบเดิมๆเนี่ยแล้วก็ได้นักการเมืองเดิมๆผมถามคุณสรยุทธ์ว่าคุณยอมรับไหมเราประเทศเรามีปัญหาเนี่ยที่เป็นคอร์รัปชันโกงกินเนี่ยเพราะนักการเมืองหรือเปล่าประเทศเราจะพังพินาศลงเพราะนักการเมืองหรือเปล่าและยังเอาบริบทไอ้ความเท่าเทียมกันโดยปราศจากเหตุผลปราศจากสติปราศจากความนึกคิดเนี่ยแล้วผมถามว่าประเทศเราจะอยู่กันยังไงจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรือให้นักการเมืองเข้ามาโกงกินประเทศอยู่นี้ตลอดเวลาหรือเปล่ามันก็ต้องมีสติในการที่กลับคืนมาการที่มองดูประเทศและการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีระเบียบแล้วก็มีคุณภาพ
แต่ทำไมต้องเป็นกปปส.ทำไมต้องเป็นคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งที่พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็มีชนะติดหลังในหลายเรื่องเกี่ยวเรื่องคอร์รัปชันผมเนี่ยใช้คำพูดกับคนคนหนึ่งที่เคยพูดมาเนี่ยเราจะทำความสะอาดบ้านแต่เราผ้าคีริ้วมาทำความสะอาดนะฮะจะจับโจรแต่เอาโจรมาจับโจรนะมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยในสิ่งที่คุณกำลังบอกคุณต้องการที่จะลบล้างระบบไอ้ปัญหาคอร์รัปชันแต่คุณเอาคนที่เคยมีความเกี่ยวพันกับการคอร์รัปชันเนี่ยมาแก้ไขปัญหาผมนึกมันไม่ออก
ทำไมอาจารย์พรชัยถึงเชื่อถ้าอย่างนั้น
คืออย่างนี้ผมไม่ได้มองดูคุณสุเทพนะ
เป็นมองเป็นกปปส
ผมมองกวสผม
แต่คุณสุเทพก็คือกปปสนี่
มองแนวคิด เพราะว่าสิ่งที่ผมมองเนี่ยผมมองดูมวลมหาประชาชนนะผมมองดูแนวคิดโดยส่วนรวมเพราะฉะนั้นตัวคุณสุเทพเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนตัวคุณสุเทพเองเนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยผมว่าการขับเคลื่อนผ่านมวลมหาประชาชนเท่านั้นเอง
อาจารย์เชื่อว่าคุณสุเทพเป็นเพียงตัวแทน
ครับเป็นตัวแทน
ของมวลชนที่มีความเชื่อแบบที่อาจารย์บอกเท่านั้นเอง
ครับ แล้วก็เกิด
ไม่ใช่เป็นผู้นำสั่ง1 2 3 4
จากการกระทำของรัฐบาลที่สามารถที่จะสร้างกระแสมวลมหาประชาชนที่เกิดขึ้นได้เพราะตัวคุณสุเทพเองเนี่ยไม่ได้สามารถสร้างสิ่งเหล่านี้ได้
อาจารย์พรชัยบอกตอนนี้มันเป็น
ไม่ใช่ตัวสุเทพไม่ใช่ตัวคุณสุเทพ
มวลมหาประชาชนแล้วไม่ใช่ตัวคุณสุเทพอาจารย์ปวิน
ไม่ใช่
อะไรคือมวลมหาประชาชน
ก็คนออกมาชุมนุม
เอาผมนับให้กันแล้วกันเอาแก้รัฐธรรมนูญนะครับนิรโทษกรรมเรื่องจำนำข้าวเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดไอ้นี่คือเป็นปัจจัยที่สร้างมวลมหาประชาชนไม่ใช่ตัวคุณ
อ๋ออันนี้คือที่สร้างมวลมหาประชาชน อาจารย์
อะไรคือระบบ
สุเทพ
check and balance คนพวกนี้เนี่ยเข้ามาแล้วก็เคลมว่าอยากจะทำ1 2 3 4อะไรที่จะเข้าไปตรวจสอบเขาหน่วยงานไหนจะเข้าไปตรวจสอบเขานะฮะแล้วเขามีสิทธิ์เขาได้รับสิทธิ์อันนี้เนี่ยเข้ามาจากใคร ผมไม่ให้สิทธิ์อ่ะผมกลับไปเรื่องเดิมอีกแล้วเนี่ยคือในสุดแล้ววันความชอบธรรมมันอยู่ไหนอ่ะทำไมคุณอ้างตัวขึ้นมาว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่ในการเข้าไปล้างไพ่ทั้งหมดเพื่อทำให้มันเกิดดีขึ้นโดยที่คุณเนี่ยละทิ้งกติกาทั้งหมด
อาจารย์พรชัยบอกมีคนจำนวนมากเหมือนกันมวลมหาประชาชนเชื่ออย่างนั้น
แล้วทำไมเราต้องฟังล่ะ เอ้า
ที่ต้องเปลี่ยนแปลงก่อน
แล้วทำไมเราต้องเชื่อเพราะเขาได้ความชอบธรรมมาจากไหนอ่ะ
ทำไมต้องเชื่อล่ะในเมื่อคนส่วนใหญ่บอกเขาจะเอาเลือกตั้งแบบเนี้ยอาจารย์
คือ <laughs> มันจะซ้ำไปซ้ำมา
ไม่ซ้ำนะฮะนี่กำลังแลกเปลี่ยนกัน
เอาไม่ซ้ำนะผมกำลังพูดไว้อย่างนี้นึกถึงปฏิวัติกันแล้วกันปฏิวัติผมก็ไม่เห็นว่ามวลมหาประชาชนต้องการออกมาชัดเจนประชาชนเขาก็ไม่ได้ความสนับสนุนอย่างชัดเจนแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยถ้ามันทำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยคนก็รับได้ เพราะฉะนั้นไอ้การตรงนี้เนี่ยผมว่ามันอย่าไปพูดการเลือกตั้งเป็นหลักถ้าพูดถึงการเลือกตั้งที่เราไปเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้คำตอบไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ประเทศเราดีขึ้นได้ถ้าเรามาติดชะงักกับไอ้มายาคติของการเลือกตั้งเพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่ไอ้ ตัวประชาธิปไตยโดยเนื้อแท้มันเป็นการคัดสรรคนเข้าไปทำงานแทนปวงชนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งแล้วเขาเข้าไปทำอะไร
อย่าไปยึดติดกับมายาคติเลือกตั้งอาจารย์ประวิน
อย่า ใช่
บอกสั้นๆแล้วกันนะฮะมายาคติเนี่ยคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ไม่สามารถแข่งขันในเกมของการเลือกตั้งนะครับเลยต้องจำเป็นต้องใช้ระบบที่อยู่นอกเหนือการเลือกตั้งออกมาสร้างแรงกดดันให้รัฐบาลโดยการสร้างวาทกรรมของการคอร์รัปชันทั้งที่นักวิชาการอย่างพวกเราเนี่ยทราบกันอยู่ว่าการคอร์รัปชันมันมีทุกยุคทุกสมัยไม่ได้หมายความว่าผมรับไม่ได้ว่ายอมรับได้กับการเลือกกับการคอร์รัปชันแต่ว่ามันไม่ใช่พอยต์ก็คือว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งนำไปสู่กปปสเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้ในเกมของการเลือกตั้ง
แต่อาจารย์พรชัยบอกมันไม่ใช่เขาก้าวข้ามแล้ว
เอางี้ ผมเนี่ยอยากให้เลื่อนเลือกตั้งไปนะถ้าพูดอย่างถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้อยากให้เลือกตั้งไปและอยากให้พรรคประชาธิปัตย์ลงแล้วจะได้เห็นว่าพวกนี้เลิกไหม เพราะผมมั่นใจว่าเขาไม่เลิก
ซึ่งอาจารย์คิดว่าเขาก้าวข้ามแล้ว
เขาก้าวข้ามไปแล้วไง
อย่าไปยึดติดกับประชาธิปัตย์
เพราะถ้าคุณสรยุทธ์ยังพูดเรื่องพรรคประชาธิปัตย์อยู่เนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจแล้วเขาจะคิดว่าเกี่ยวโยงกับคุณสุเทพกับพรรคประชาธิปัตย์
น่าเสียดายเวลาหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะแลกเปลี่ยนกันสั้นๆต่ออีกนิดหน่อยเรื่องหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงกับอาจารย์ยืนยันว่าถ้าจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงต้องมีฝ่ายนำ นะฮะแล้วก็มีมวลชนตามอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านตรงนี้นะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ